นู่นไปแล้วไปแล้วอู้ติดอยู่ นู่นหัวทิ่มอุ้ยจะหลุดแล้ว ตัวโตด้วย <laughs> ติดอยู่นู่น มันต้องจับข้างล่างอ่ะน่ะ ค่อยๆค่อยๆมันติดไอ้นี่มัน อัน แล้วนู่นอีกตัวนู่นน่ะ นู่นน่ะนู่นน่ะหัวมันทิ่มลงไปข้างล่าง เอาไม้ออกสิเออ ไม้ข่ายเขาตัวน่ะ
นะ
ไม้ที่พวกดักข่าย แสดงว่าวางทับมันตัว
ตัวโตโดดไปแล้วพี่
อย่าเขย่ามันหัวมันทิ่มไปครึ่งตัวแล้ว ถ้าเขย่าร่วงแท้ เดี๋ยวเอาตัวที่ได้ไป
มา ยังไงตัวเนี้ย
ปล่อยมันไว้ก่อน ออกไม่ได้อะ น่ะหลุดแล้วน่ะ
ดูด้วย ตัวเล็กมากครับมา
วางทับมัน <laughs> เอ้าคือมันเอียงอะ
อยู่ตรงนี้
อ้าว ติดเฉย วางแอบๆนี่ดิได้ไหม
เดี๋ยวมันยังไม่รู้ว่า ยังไง หรือเราไปยืนตรงนู้นไหมยกทางนี้เนาะ
มันยืนได้ปะล่ะ
ไม่รู้ได้อยู่ปะ
เงย มันจะลื่นไหมอะ ติดกิ่งไว้ข้างบน กลัวมันลื่นอะดิ ไม่ลองเอาไม้เสียบดูก่อน
ไม่ลื่นอะ
ไม่ลื่นหรอ เกาะติดขอบ อันนี้เลยแค่นั้นแหละเพราะมันเป็นแอ่งไหม
มันน้ำอ๋อมันไปเข้านี่ไง
มันเข้านั่นไงเขาสูบน้ำน้ำมันไหลเข้า
มาที่ใหม่ครับไม่รู้ว่าต้องวางยังไงกากเกงก่อนครับ อืม
ถนัดไหมอ่ะ
อยู่ฝั่งซ้ายนี่ ไม่เป็นไร
เอาหลักเมื่อกี้ไปเอาเสียบสวก
ไม่เป็นไร
อ๋อมันเอ็นแอ่งอ่ะ ตรงนี้มันตื้นอ่ะ ตรงนี้มันตื้นแล้วมันแอ่งแอ่งเอาลองเอาไม้เสียบ เสียบดูว่ามันลึกขนาดไหนแล้วก็เดินไป ไม่ใช่ลองเสียบตรงนั้นอ่ะ เผื่อพ่อจะเดินไปไง มันจะลึกไหม
ดูขาย้อนแล้วมันดึง
เออน่ะน่ะน่ะ อย่าลงไปข้างล่างดิขึ้นข้างบน เอองั้นน่ะ อย่าลงไปข้างล่าง เสียว
โดดไหม
มีติดอยู่อ๋อติด กิ่งไม้เหรอ
ฮะ
ติดกิ่งไม้เหรอ
ติดกิ่งไม้ติดแล้ว
เอ้า แสดงว่าตรงนี้ตื้น
มาครับลุยน้ำได้แล้วครับทีนี้แผลหายแล้ว นี่ลงมาอย่างนี้ได้
เดินได้ก็ลง
น้ำมันจะเข้าไปนี่ครับปลา
ปลามันจะเข้าไปในเนี้ยมันน้ำมันไหลฝั่งนู้นก็สูบน้ำ น้ำมันเลยไหล นี่ติดแล้ว
โอ้โห
หลายตัวอยู่ อย่าเขย่าหัวมันทิ่มลงไปแล้วน่ะ หัวมันทิ่มไปฝั่งนู้นแล้วดูบ้างดิ
โอ้นี่ลึกอยู่เนี่ย ต้องยืนอย่างนี้อ่ะ ช่วยกัน
กล้องไม่ค่อยอยู่นิ่งเลยทีนี้
ไม่เป็นไรเราใส่นี่ก็ไปก่อนก็ได้
แขวนไว้ก่อนก็ได้นะ
อันนี้ก่อนเวลาได้เยอะค่อย
ค่อยเอามาใส่เพราะกล้องมันนานนั่นมันจับไง
ชนแล้วปลา มา
อีกตัวนึง
เอาแขวนมันนี่ก็ได้
เอาแขวนไว้ก่อนก็ได้ เพราะกล้องมันไม่อยู่นิ่งไงนะ อ้าวเงียบเลย
ฝั่งนี้ไม่รู้ลงได้หรือเปล่า
ฝั่งนั้นก็ลงได้ ฮะ
ฝั่งนู้นไม่ลงได้หรือเปล่า
ได้มีที่ลง ตรงเนี้ยที่ลงข้างนั่นน่ะได้ตรงนี้ แต่ถัดไปไม่แน่ใจ แต่ตรงนี้มีที่ลง เขาที่ลงเพื่อเขาลงนี่แหละลงลี่ เอียง <laughs> เอียง
เอีย
ไม่ได้หรอกมันเป็นโขดอะตรงเนี้ย อ้าวโดดไปเสย
ตัวนะอย่างงี้
โดดไปซ้ำ
มันอยู่นี่ กิ่งไม้ตรงนี้ที่มองเห็นไหม
ทำไมมองไม่เห็นอะ
อยู่ข้างใน
เนาะ มองไม่เห็นอะ อ้าวทุ่งเงียบไปแล้วล่ะ
เงียบเลย
ยังมันอะช่างมันมันอยากยัง
ห่างยออีก ว่าจะไปยกตรงนี้ดูนะ
มันไปได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวลองดูกัน
ไปไม่ได้ก็กลับ ไม่เอาลองเอาไม้ทิ่ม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 มาดูกัน
ไม่ดูขายอก็รู้แล้ว แต่นี้ไปได้เลย ฝั่งนู้นก็น่าจะลงได้ฝั่งนู้น
ชัน ลงได้แต่ยืนยกได้ก็ แต่มันเป็นแอ่งนี่หว่าตรงนั้น มันมีที่เหยียบ เห็นไหม
ก็คนลงมายกกันละมั้ง
พวกลงข่าย น่าจะเป็นพวกลงข่ายมากกว่านุ่นตรงกลาง บุยบุยบุยอยู่นี่ ติดแล้ว ปลาขยง
ข้างในข้างนอกนะ
ข้างในข้างใน เคาะมา เคาะไม่ได้แล้วติดแล้ว ติดเงี้ยง ระวังระวังฮะ ดึงออกเถอะอย่าไปเคาะเลย เสียวว่ะ เราไปอยู่ทางไกล โยนมาเลยโยนปลามา อือหือ ไปจับงั้นมันก็ติดเงี่ยงตัวค่ะ
โดดอยู่ดีหายไปไหนหมดแล้วทีนี้
มาลงมากวนเนี่ยมันไปละ
ฮะ
ลงมากวนเนี่ยมันไป นั่นไปแล้ว
โอ้
นั่นไปแล้ว
ไปแล้ว
ต้องอยู่เงียบๆมันถึงจะมาไปแล้ว ดึงหลักไปใหม่ดิดึงขยับไปใหม่หลักน่ะ มันก็ยื้อ ต้องอยู่เงียบๆสักพัก เอาไปตั้งใกล้ๆลึกไหมอ่ะ แสดงว่ามันไปได้อีก ติดมาแล้วตัวนึง
หัวเสียบไป
<laughs> นี่ตัวหนึ่งนี่ มุมนี้
หัวเสียบเหมือนกันนะ
ปล่อยมันไปปล่อยมันงั้นก็ได้
อะไร วันนี้พอดี
อืม อยู่ในป่าแหละป่า
นะ ทีละตัว
เอียง เพราะตรงนั้นที่มันต่ำ
ใช่ว่าแถวนี้ต่ำกว่าที่
ต่ำหมด <laughs> เป็นแนวยาวไปเลย เงียบแล้วเว้ย
โอ้
ลื่น
อืม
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 ป่ามันอยู่ในนั้นเนี่ยในป่าเนี่ยลองเอายอวางขวางตรงนั้นไม่ได้
อืม
ปลาอยู่ในป่าจบจบจบ
แดดสองหน้าพอดี
เนี่ยนะวางขวางไว้เลย
อย่างเงี้ย
เอาไง <laughs> ไม่ได้เรื่องอย่างนั้นนะ
อยู่ตรง ใต้สะพาน
อืม อยู่ในป่าแหละ
ฝั่งนู้นไม่รู้ลงได้ฝั่งนู้น
ไม่แน่ใจ
โอ้โห
มันบ้วนอยู่แต่ตรงนั้น
เจอแหอย่างเงี้ย
แหก็ไปไม่ได้หรอก มันไม่ติดไปแล้ว
โอ้ ฮะ
มันไม่ติดแล้ว
เงียบแล้ว ไหนพี่ดู
อ่ะ
เงียบเลยวนไปละ
อืม
จะมีมาโดดไหม โอ้ไม่ติดแล้วครับ ได้แล้วครับ